สวัสดีชาว Roblox กันทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใน map Obby นะผม แต่ว่าเรามีกระดูกนะ ก็วันนี้เราจะมาเอาชนะ เป็นที่หนึ่งให้ได้นะผม ตอนนี้เราอยู่อันดับ อันดับหนึ่งอยู่ แต่ว่าเรารู้สึกจะตกอันดับแล้ว รีบไปดีกว่า ตอนนี้แขนผมก็ แขนผมห้อยแล้ว โอเค โอ้โห กระดูกแทบหัก โอ้โห เดินเป๋แล้ว เดินเป๋แล้ว อย่างนี้ เดินไม่ได้แล้วอย่างนี้ อันดับสาม ขาหักไปแล้ว ขาหักไปแล้ว โดดไป ยังโดดได้อยู่เหรอวะ ขาหักหมดแล้วอะแต่โดดได้อยู่ ตอนนี้เราอยู่อันดับสาม โอ้โห โดนลาวา เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอ รอ รอมันมา รอมันมา ไป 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 ปรับเขาให้จังหวะนี้ ไปเรื่อยๆครับผม อ่า ตรงนี้มันน่าจะผ่านได้อยู่ ผ่านได้อยู่ ฟึบ ฟึบ กระดูกไม่หัก โอเคครับผม เราเห็นที่สองแล้ว เราเห็นอันดับสองแล้ว โอ้โห กระดูกหักนิดหน่อย กระดูก กระดูก กระดูกจะแตก จะแตกแล้ว แขนห้อยแล้วตอนนี้ แขนห้อยแล้ว ดูสภาพเดินเดินแบบ จะเดินไม่ไหวแล้วอะ ไป ต้องอันดับหนึ่งให้ได้ แต่ผมเริ่ม เริ่มกระโดดยากแล้ว โอ้โห ดูสภาพความเสียหายของกระดูก โอเค stage เก้า พยายามเดินหลบๆหน่อยนะผม อืม นี่ขนาดเดินหลบนะเนี่ย อันดับหนึ่งเอ้ย ผมขึ้นมาอยู่ มาแซงขึ้นมาที่หนึ่งได้ไงก็ไม่รู้ โอเค ที่สองมันตามมา ที่สองมันตามมา ที่สองมันตามมาอยู่ ไป กระดูกจะหักหมดแล้ว แต่ยังไหว ยังไหว ตามมาดิ ตามมา ตามมา กระดูกขาผมแบบ เอื้อ เอื้อ ล่วง จมน้ำตุย ไปรีบไป เฮ้ย มันแซงเรา มันแซงผมไปแล้ว เฮ้ย มันกระเด็นไกลเกินอะ ทำไมอ่ะ มันต้อง เฮ้ย มัน ทำไมมันรอดพอดีเลยวะทุกคน ใช่เหรอ ไปเองแม่งเลย สุดจบ ไปแบบเมื่อกี้มันไม่รอดอะ ไปเองแต่แรกก็ชนะแล้ว อันดับสอง อันดับหนึ่งไปแล้ว โทบิ โทบิ จากนีโม่ไหมโทบิ โดน โดน โดนมือนิดหน่อย ข้อมือแตก ลบโอ้ น้ำติดติดครับตอนนี้เรากำลังตามติดติด กำลังตามติดติด แน่จริงก็มาดี ไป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 โอเค ที่หนึ่งอยู่ไหน ที่หนึ่งขึ้นไปด้านบนแล้ว ไม่ไม่มันตามหลังเรา จังหวะนี้ก็แย่งชิงกันโอเคผมขึ้นของที่หนึ่ง ไอ้ตรงนี้แหละยาก ไอ้ตรงนี้แหละยาก เราใช้วิธี โดดซิกแซกเอานะผม เพิ่มพื้นที่ในการเกาะโอเค โอ้โหโดนเกี่ยวขาไปล่วงเลย เพิ่มพื้นที่ในการเกาะ โอเคเขาอยู่นู่นกันอยู่โอ้อยู่นู่นกันเต็มเลย รีบไปครับผมมัวเสียเวลาไม่ได้ โอเคเราใช้สูตรซิกแซก ใช้สูตรซิกแซก ชิบเอื้อ ตกตุย ตกตุย ตอนนี้เราต้องใช้สูตร สูตรซิกแซกก่อนจังหวะนี้ อ่าเราต้องค่อยๆไป ป้าบอยู่ไหนกันเฮ้ยมันมาแล้ว ไอ้ โทบี้มันตามผมมาแล้ว โทบี้ตกไปแล้วโทบี้มันตกไปแล้วโอเคโอกาสของเราโอกาสของเราอย่าเพิ่งตก โอเคไปได้ สวย ไปครับผมจังหวะนี้โดนไฟก็ไม่เป็นไร โอ้ยกระดูกจะหักกระดูกจะหักไฟไหม้ขา มันมาตามมายังมันกำลังตามมา ไปรีบไป อีกหกนาทีครับผม ตามมายัง ตามมายังมันอยู่ไหนฮะ โอ้มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันผ่านตรงนั้นมาแล้ว เรารีบเลย ตุยไปก่อน จังหวะนี้ต้องตุยไปก่อน โอ้ยอย่าตกอย่าตก โอเคเสียเวลาไม่ได้ครับผม ระหว่างที่เราเสียโอ้โหกระดูกผมหักไปเยอะแล้ว ระหว่างที่เราเสียเวลามันตามมาแล้ว ล่วง ไปค่อยๆไปก่อน มันตามมาแล้วว่า ลุกขึ้นลุกขึ้นโอเค มันอยู่ไหนมันอยู่ตรงนู้นอยู่ไหนเอ่ย ตามเรามาแล้ว รีบไปก่อนละกัน ไปก่อนละกัน จังหวะนี้จังหวะนี้ โอ้โหตก ถ้าเวลาตกมันเสียเวลามากเลยนะ เราอาจจะโดนแซงก็เป็นได้ เราอาจจะโดนแซงก็เป็นได้ ถึงด่านยี่สิบเจ็ดยัง มันมาถึงด่านยี่สิบเจ็ดแล้วไปมุมมุมหลบมุมมุม ปาบปาบจังหวะนี้เราโดดได้อยู่แล้วโดดได้อยู่แล้ว โดดได้อยู่แล้วโอ้โหฟุกฟุกเกิน ไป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  เอื้อ หัวแตก ไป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 โดด ไปสิบสองมันถึงไหนละมันมาถึงไหนละ มันอยู่ตรงไหนอะไปเรารีบ ทิ้งห่างดีกว่า นะครับผมเพื่ออันดับหนึ่ง หยุดเดี๋ยวใจเย็น ไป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 เส้นชัยอยู่ข้างหน้า เส้นชัยอยู่ข้างหน้า เส้นชัยอยู่ข้างหน้า เรียบร้อยครับผมผมชนะนะครับผมก็อยู่อันดับที่หนึ่ง นะครับผมก็ ถ้าจะจบไปแล้วนะผมสำหรับวันนี้แต่วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละเจอกัน